6นะครับ อ่านโจทย์แล้วแทบจะช็อก จากรูปที่กำหนดให้มีจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปนะครับ โหดมากถือว่าโหดมากนะครับ จัตุรัสเนอะต้องค่อยๆเริ่มเนอะก็คือ1คูณ1ก่อนนะนี้เขาต้องไล่อย่างเดียวนะครับ1 2 3 4 5 6เป็น12 13 14 15 16 17 20มี24รูปมาก่อนครับ24รูปเนาะ นี่เป็น2คูณ2ครับ2คูณ2อันนี้2คูณ2เนี่ยมันจะเริ่มขยับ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 ไม่ได้ง่ายนะครับผมโอกาสผมทำผิดยังมีเลยนะครับ อย่าว่าแต่เด็กเลยอ่ะนะครับ1ครับเนาะนะครับ2ครับ นะครับช่วยกันทำนะครับ3ครับ นะครับแล้วขยับมาได้4ครับ5ครับนะครับขยับต่อครับ6ครับ7ครับเนาะ8ครับ ใช่ไหมครับ ขยับลงอีกนะครับ9ครับ10ครับ11ครับ12ครับ แล้วก็13นะครับ น่าจะมี13รูปเนาะ ถ้าผมนับไม่ผิด นะครับคราวนี้ ต้องเป็น จัตุรัสนี่3คูณ3ครับ3คูณ3ชีวิตจะง่ายขึ้นไหมเนาะ3คูณ3ข้างบนไม่มีมีแต่ข้างล่างเนาะมีแต่แถวๆนี้เนาะนะครับ1ขยักครับ2ขยักครับ ขยับไปทางเนาะ3ขยักครับ4ขยักครับ น่าจะแค่4ไหมอ่ะ4รูปนะถ้าผมดูไม่ผิดนะ4คูณ4มีไหมอ่ะนะครับ4คูณ4ก็นี่ไหม4คูณ4 4คูณ4เท่ากับ1รูปครับ ผมมองออกแค่นั้นนะอาจจะผิดก็ได้นะไม่เป็นไรผมลองทำเร็วๆเนาะ7นะครับ7 8 9 10 11 12นะครับทบไป1นะครับเป็น42รูปมีไหมผมตอบ42รูปแล้วครับถ้าผมผิดก็ มี5คูณ5ไหมวะ น่าจะ42รูปแหละครับผมตอบ42รูปแล้วกัน4ลูกครับหยิบไปชั่งน้ำหนักนะครับครั้งละ2ลูกนะครับจนครบทุกแบบที่เป็นไปได้ค่าเฉลี่ย ของน้ำหนักที่ชั่งได้แต่ละครั้งเนี่ยเป็น 1,200 กรัมเนาะน้ำหนักรวมของลูกบอล4ลูกเป็นเท่าไหร่เขาบอกหาค่าเฉลี่ยไม่จริงๆครับว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราโกงๆเลยเนี่ยก็ให้มันเท่ากันให้หมดไปเลยถือว่ามันเท่ากันไปเลยก็ได้นะครับเราจะได้ว่า จริงๆลูกบอล4ลูกครับผมให้เป็น A B C D ดีกว่านะครับ เท่าไม่เท่าก็ช่างมันแล้วกันไม่ต้องสนใจก็เป็น A B ก่อนนะ A B ครับ ลองดูนะครับ A B ครับแล้วก็ ผมเขียนอย่างนี้ดีกว่านะ อันแรกเป็น AB นะครับ อันที่ 2 เป็น AC นะครับ เขียนให้ดู อันที่ 3 เป็น AD นะครับ อันที่ 4 เป็น BC ครับ อันที่ 5 เป็น BD นะครับ อันที่ 6 เป็น CD สิ่งที่มันตามมาจริงๆสังเกตนะครับ เป็น 3A 3B 3C 3D นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ย 1,200 ใช่ไหม ใช่ไหมสามารถ 1,200 ใช่ไหม นี่กี่ครั้งอ่ะ 1 2 3 4 5 6 12 5 6 12 6 7 2 เท่ากับ 7,200 ครับเนาะงั้น A บวก B บวก C บวก D ใช่ไหมเขาบอกอย่างนี้ไหม เท่ากับเท่าไหร่กับ 2 ครับ 400 ครับ 1,200 400 ครับ ตอบครับ ขนาด 8 ลูกบาศก์หน่วยนะครับจำนวน 216 ลูกนะครับนำมาวางเรียงเป็นลูกบาศก์ใหญ่ลูกเดียวแล้วทาสีโดยรอบด้านครับ ปริมาตรของลูกบาศก์ที่โดนทาสีเพียงหนึ่งด้าน หรือไม่โดนทาสีเลยคิดเป็นกี่ลูกบาศก์ครับ แต่ละข้อนี่โหด ใช้คำว่าโหด 216 ขอหารก่อนนะครับ 4 5 20 4 4 16 นะครับ ใช่ไหมหารผิดไหม4 5 2 ครับ เป็น 27 ครับนะครับ ก็คือ2กำลัง3เนอะก็คือ6คูณ6คูณ6นั่นแหละนะครับ ผมก็ติงตองเองแหละนะครับเราได้6คูณ6คูณ6มาโอเคละไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราก็จะมองว่าอย่างนี้เนาะมองว่ามันเป็นวางอย่างนี้เนาะลูกบาศก์ใหญ่นะครับ ลูกบาศก์ใหญ่ก็คือลูกบาศก์เล็กข้างละ6เนาะ6อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ข้างละ6 6ลูก6 6ลูกนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าจะมาดูว่าเจ้าปริมาตรของลูกบาศก์ที่โดนทาสีเพียงหนึ่งหน้าเนาะเรามาดูว่าเขาทาโดนใครโดนทาสีเพียงหนึ่งหน้าบ้างนะครับ เจ้าพวกที่อยู่ตรงขอบเนี่ยพวกที่อยู่ตรงขอบเนี่ยโดนทาสีสองหน้าหมดแหละ มองง่ายง่ายสุดคือมาตรงนี้เนาะตรงเนี้ยจะเห็นว่าเขาโดนทาสีสองหน้านะครับ อยู่ตรงขอบโดนทาสีสองหน้าหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือห้ามอยู่ตรงขอบ ห้ามอยู่ตรงขอบเลยนะครับ ห้ามอยู่ตรงขอบเลยพอห้ามอยู่ตรงขอบเลยคือเท่าไหร่ล่ะครับ ลองมาดูกันเนอะนะครับห้ามอยู่ตรงขอบเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เราจะได้ตรงนี้เป็น5 5ไม่ใช่5สิ แป๊บนะครับ ขอแอบดูอันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น4ไหม4ลูกไหมนี่ก็4ลูกไหมนี่ก็คือ4ลูกเหมือนกันไหมนี่4คูณ4อย่างนี้ไหมแป๊บนะขอคิดก่อนนะ เพราะมันซ้ายขวามันต้องโดนเนาะบนล่างก็ต้องโดนนะครับ ก็จริงๆตรงนี้ก็เป็น16ถูกไหมคราวนี้อันนี้คือโดน อันนี้คือโดนหนึ่งหน้าเนาะโดนหนึ่งหน้าคือหนึ่งหน้าครับหนึ่งหน้าโดนทาหนึ่งหน้าเท่ากับ4คูณ4ครับเนาะแต่มันมี6ด้านเนาะใช่ไหม6ด้านใช่ไหมนะครับ ก็4 4 16ครับ ก็16คูณ6ก็เป็น96ก็96ลูกนะครับ ที่โดนเนาะนะครับ คราวนี้สิ่งที่มันตามมานะครับ คราวนี้เขามีต้องบอกว่าไม่โดนเลยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นว่าไม่โดน ไม่โดนมันแอบอยู่ข้างในละสิ ไม่โดนแอบอยู่ข้างในนี้เราต้องแกะออกมาให้ได้ก่อนเนาะแกะออกมาแป๊บนะครับ ขอคิดก่อนเนาะ แกะออกมาเหรอ ขอคิดก่อนนะ ข้างนอกก็ต้องโดน แกะออกมาข้างก็คือถ้ามองข้างในจริงๆคือไม่โดนเลยเนี่ย ถ้าไม่โดนเลยควรจะเป็นนะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายไงนะ คือ4คูณ4คูณ4ลองจินตนาการดูนะ 16 เป็น 64 ลองจินตนาการดูจริงๆแหละ ก็บวกกันได้เท่าไหร่ครับ 160 ลูกครับ 160 ลูก คราวนี้เขาถามว่ามี ปริมาตรรวมเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ 160 1 ลูกมัน 8 หน่วยเนาะ 8 ลูกบาศก์หน่วย 8 5 18 6 48 ครับ ทบไป 4 ครับ 8 1 8 เป็น 12 ครับ 1280 ครับ ตอบข้อนี้ครับ ครับ ต้าซื้อกระเป๋าครับ มาในราคาใบละ 220 บาทนะครับ นำไปขายโดยคิดกำไร 15% นะครับ ถ้าต้าได้กำไรจากการขายกระเป๋านะครับ 3 6 300 นะครับ บาทนะ ต้าขายกระเป๋าไปกี่ใบเนาะ ซื้อมา 220 บาท ขายกำไร 15% ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุน 100 ครับ ทุน 100 เราจะขายได้กำไร 15 บาทเนาะนะครับ ผมคิดไม่ได้แบบสอนนะครับ จริงๆแล้วผมคิดเหมือนกับว่าเอาไปคิดในการสอบของผมเองนะก็เป็น 15 ส่วนด้วย 100 ครับ คูณด้วย 220 อย่างงี้ครับ ก็ตัดนะครับ ได้ 11 นี่ได้ 5 เนาะ 53 ครับ เท่ากับกำไร 33 บาทนะครับ คราวนี้เนี่ยกำไร 33 บาท เท่ากับ1 กระเป๋า 1 ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋ากี่ใบคือ 3 6 0 3 6 โทษครับ 36300 หารด้วย 33 บาทครับ เอาแม่ 11 หารเลยครับ 11 3 33 11 3 33 ครับ 0 0 ครับ เท่ากับ 1100 ใบครับ ข้อนี้ง่ายนะครับ 1100 ใบ ตอบข้อนี้ครับ น้ำเปล่า 1 ขวดครับ สามารถเทแบ่งใส่แก้วขนาดเดียวกันได้ 5 แก้วครับ เต็มแก้วใน 5 แก้วเนาะ ดื่มไป 1 แก้วแล้วเทน้ำกลับเข้าไปลงในขวดครับ ก็จริงๆคือมี 4 แก้วเทเข้าไปนะครับ แล้วแบ่งน้ำในขวดเนี่ยลงในแก้วอีกแบบหนึ่งได้ 6 แก้วนะครับ ถามว่าปริมาณน้ำในแก้วรอบใหม่เนี่ย1 แก้วคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของเต็มขวดนะครับ ก็ ลองดูเลยก็ได้ครับ สมมุติเราเมื่อกี้นะครับ เต็มขวดเนาะ เต็มขวดจริงๆก็คือมีอยู่ 5 ส่วนนะครับ 5 ส่วนนะครับ ถูกไหมครับ เต็มขวดมีอยู่ 5 ส่วนปุ๊บนะครับ คราวนี้เราเหลือมาอยู่ 4 ส่วน นะครับ เพราะว่าเทกลับไปแค่ 4 แก้วคือมีอยู่ 4 ส่วน เจ้า 4 ส่วนเนี่ยเราแบ่งออกมาได้ เราแบ่งออกมาให้ 6 แก้วครับ 6 แก้ว เพราะฉะนั้น 1 แก้วนะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 แก้วจริงเท่ากับ2ส่วน3ส่วนนะครับ ทันไหมนะครับ 1 แก้วเท่ากับ2ส่วน3ส่วนนะครับ เขาถามว่า คิดไปร้อยละเท่าไหร่ของเต็มขวดนะครับ ก็แสดงว่า2ส่วน3ครับ ส่วนด้วย 5 คูณด้วย 100 ครับ หรือเท่ากับ 2 ส่วนด้วย 15 คูณด้วย 100 ครับ ลองหาร 3 เนาะ 3 5 15 ได้ 40 ส่วนกับ 3 ครับ เท่ากับ 13.333333 3รับตอบข้อนี้นะครับ